สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจี๊ยบกับชัยนะคะ สวนธงชัยสวนสมรมจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูกิจกรรมนี่เลยค่ะ ที่เห็นเรียกว่าขนมไข่นะคะ วันนี้เราจะเอาขนมไข่มาทำอะไรที่จะเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ คือเอามาใช้เป็นเหยื่อนะคะ คลุกเคล้ากับเจ้าตัวนี้นะคะอ่ะให้เห็นเผื่อใครไปซื้อนะคะ จะได้รู้ชื่อเขาเรียกว่า คาบาริวนะคะ คาบาริว นะคะ เป็นชื่อสามัญทางยาคาบาริวนะคะ เอาไว้ใช้ ทำยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ สมมุติว่าให้ดูตัวอย่างก่อน ต้องปิดจมูกนะคะ มันฟุ้งเข้าจมูก สมมุติว่าอัตราส่วนนี้ไปตัดทอนกันเองนะคะ จะใช้เท่าไหร่ยังไง อันนี้คาบาริวนะคะ อันนี้คือขนมไข่นะคะ ใส่เข้ากันแบบนี้นะคะ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเอาไปทำอะไร เอาไปโรยที่รังมดนะคะ ที่อยู่ที่ต้นไม้ของเรานะคะ พอมดเขามากินขนมไข่ตรงนี้นะคะ มันจะปนเปื้อนไปด้วยสารคาบาริลตรงนี้นะคะ จะทำให้มดตายยกรังเลยนะคะ เป็นวิธีการกำจัดมดนะคะ นี่นะคะ เป็นวิธีการกำจัดมด มด มดคันไฟหรือมดอื่นก็ได้นะคะ อย่างได้ผลเลยนะคะ ค่ะ เป็นวิธีการกำจัดมดในสวนของเรานะคะ ที่มันมาอยู่ที่ต้นไม้เรานะคะ ค่ะ โอเค ก็ทำแบบนี้นะคะ สัดส่วนส่วนสัดส่วนก็อย่างที่บอกค่ะ ไปกะเอาเองนะคะ เราจะใส่มากน้อยแค่ไหนนะคะ ดูเอา แล้วก็ไปใส่เหมือนเป็นอาหารขนมเป็นอาหารล่อเขานะคะ แต่มันปนเปื้อนด้วยสารพิษมดกินไปก็ตายนะคะ แค่นี้เองค่ะ ไม่ได้มีอะไรยากง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ ลองไปทำดูนะคะ